ในทวีปอเมริกาได้ถูกก่อร้างโดยซอมบี้ และเรานั้นจะต้องตามหายารักษาโรคในเม็กซิโกให้ได้ เลยเดินทางไปกับรถไฟและเพื่อนๆของเราอีก 3 คน เราจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันใน Dead Rails กันเลยนะครับ อันนี้เราไปฟาร์มของแล้วเราก็นำมาขายนะคะ
เราเล่นเราไม่ตายเราไม่ตาย
แล้วก็เอามาขายเสร็จแล้วเราก็เอาเนี่ยที่มันเป็นเงินเนี่ยเราก็ไปซื้อพวก
แอบ ป่า
bandage แล้วก็พวกถ่านนะคะ
ตัวไปเลย
เพื่อที่จะได้ไปต่อนะ และหลังที่เราซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เดินทางออกไปนะคะยังเม็กซิโกนะ เพื่อไปตามหายารักษาและขณะนี้นะคะ เราก็ได้เดินทางมาถึง10,000 เมตรแล้วนะคะ และเราก็มากับเพื่อนของเราอีก 3 คนนะคะ เพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะเขาก็ได้ขับรถมานะคะ เพื่อไปดูลาดเลานะว่าข้างนอกเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ และเราก็กำลังรอจอดคนนะคะ ที่เขาตกอยู่ตรงนี้นะและนี่จะเป็นอารมณ์เกมทั้งหมดนะคะ ที่เราเล่นมากับเพื่อนนะ ไปดูกันเลย
ข้างหน้าคาร์บอยข้างหน้าคาร์บอย
มึงไปล่อมันดิ ไปล่อมัน ไปล่อมันดิ
ขับไปทำมึง
ไปล่อมันไปล่อมัน พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
ไปแล้ว ไปแล้ว
พร้อมแล้วบอกไปเร็ว ไปเชื้อเพลิงหมดเชื้อเพลิงหมดเชื้อเพลิงหมด
ขับเลยขับมาเลยขับมาเลย ขับมาเลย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 
จะบอกหมดจริง
เชื้อเพลิงหมด
ขับมาเลยขับมาเลย
ไปในเชื้อเพลิงหมดเชื้อเพลิงกูหมด
อ้าวอ้าวเวรละ
แล้วไม่ซื้อมา
เอ้ยมาแล้วเอาดิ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 
ขับชนเลยขับชนเลยขับชนเลย
ลากเลยลากเลยลากเร็ว
ตายหมดตายหมด
โอ้เฮือเฮือโดนดิ้งหัวดิ้งหัว เออคาร์บอยคาร์บอยไป
เฮ้ย
ไล่มันไล่มัน
ตายเฮีย
ตายหมดตายหมด
เอาซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มาเป็นเชื้อเพลิงมันช่วยมัน
เฮ้ยมายูนิคอร์นเอ้ยมายูนิคอร์นแพงไอ้เฮียเขาบอกมายูนิคอร์น250
เฮ้ย
มายูนิคอร์นแพงยูนิคอร์นแพง ยูนิคอร์นแพงยูนิคอร์นแพง เอาไปขายเอาไปขาย
อย่าตายอย่าตายอ๋อโอ้ไม่เก็บไว้หรอไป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 
หมดแล้ว
ไปน้องโกโฮโกเข้ากำแพงเมืองกำแพงเมือง
เชื้อเพลิงหมดแล้วเชื้อเพลิงหมดแล้วทุกคน
โอ้บัตรมูลด้วยบัตรมูลด้วย
เอาเชื้อเพลิงมาเติมเชื้อเพลิงมา
ไปว่ากัน
เอามาใส่ไปเอามาที่ตายใส่มาที่ตายใส่
เติม
ขับไปนะบัตรมูลนะบัตรมูลนะ บัตรมูลอยู่นิ่งไม่ได้นะ
ไปนะ
ไปโกเดินทางโก
เชื้อเพลิงจะหมด
เอามาตายใส่ดิ
มาตาย
อย่าเอาเนี่ยไอ้นั่นนะอย่าเอาตัวนั้นใส่อะแพงแพง
อย่าเอารอพี่เอารอแพง เอาทำเงิน
เอาไงเดี๋ยว
เห็นเขาบอยลงเดินอะ
เออทำไมตัวมันอย่างนั้นวะนะ
มาแล้วยูนิคอร์นมาแล้ว
ตัวมันจะร่วง
มีหมาป่าไอ้เหี้ย
เออมาเตอร์
มาเชื้อเพลิงหมดแล้วเชื้อเพลิงหมดแล้วมึงเชื้อเพลิงหมดแล้ว
ตกตกมาตายกูตกตก
เอาโต๊ะ
ไม่นะ
ไปใส่เอาโต๊ะไปใส่ก่อนเอาทำเชื้อเพลิง
ต้องมาเหรอมาใส่เชื้อเพลิงเหรอไม่นะ
ขอโทษนะ
โอ้ยโดนมันพาตี
ตกรถ
เร็วเร็วมาเร็วมูมู
เอามาที่ไม่ตายใส่ไปก่อนสักตัวก็ได้
โอ๊ยกูแมงมาเยอะเกินไปแล้วไอ้เหี้ยเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
เอาคนละตัวคนละตัว
ข้างหน้าหมู่บ้านด้วย
พี่ เร็วๆขับขับขับ <laughs> ขับไม่ได้แล้วเชื้อเพลิงไม่มีเชื้อเพลิงไม่มีอะดิเชื้อเพลิงไม่มีอะดิประเด็นอะเฮ้ยเอ้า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 
ไปเลยไปเลย รถไฟเลยเดี๋ยวตกรถไฟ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 อ๋ออ๋อช่วยด้วย
โอ๊ยเหี้ยอะไรเนี่ย เพื่อนด้วย โอ้ my god
ไอ้หมาป่าหมาป่าหมาป่าเล่นหมาป่าเล่น
ไม่ตาย ไม่ตายช่วยก่อน ไม่ตายหยุด
โอ้โอ้หมาป่าหมาป่าหมาป่าเล่นหมาป่าหมาป่า
หยุดหยุดหยุด โอ้ยชีวิต
เกือบแตก
ไม่ตาย
เก็บให้หมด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 
เฮ้ย
เก็บให้หมดพี่เก็บให้หมดเชื้อเพลิงได้เชื้อเพลิงได้เยอะ
ไม่สายจะตุย
ต้องขับรถไฟถอยมาไม่ได้เหรอ
ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้พี่รถไฟถอดไม่ได้
อ๋อซอมบี้มัน drop อ่ะได้ได้ได้ลากมาทีละตัวต้องตัว
มันพาไปขายได้นะมันพา
ตอนที่เราจะกลับไปถึงเมืองนี่
ต้องรอเช้าอย่างเดียว
<laughs> เหรอจะตาย
เอา อ่ะ
ซอมบี้เหรอ
ไม่เอาตาย
ช่วยด้วยเอากูขับไปทีเอากูกลับไปที
ตาย โดน โอ้ติดติด
มึงนี่มันปัญญาอ่อนจริงนะเติ้ล
อีต้นหยาพี่
เดี๋ยวติดขึ้นมา เป็นเงาพี่ตาเป็นเงา
มีชีวิตแล้ว
ในคลิปนี้อาจจะมีเสียงที่เกิดจากแบบน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆอย่างนะยังไม่ค่อยโอเคพอก็นะคะ ตอนนี้นะเราได้มาอยู่กับม้ายูนิคอร์นนะคะ นี่ม้ายูนิคอร์นที่เราได้มาแพงมากจริงๆนะที่เราไปเจอโคตรฟลุกเลยนะขายได้250เอาไว้ตั้งตัวได้ตั้งตัวชีวิตได้เลยนะนี่เราก็จะกำลังเดินเอาไปขายนะคะ คือแบบจึ้งมากตัวนี้ในที่จุดขายนะ
เอาอย่างงี้
หมาป่าเติมไม่เผาพี่
ยูนิคอร์นฉันขอขี่นายเป็นครั้งสุดท้ายนะ
เชอริฟอยู่ไหนวะเอาเชอริฟอยู่นี่
เฮ้ย
ไวอยู่นะรู้สึกไวปะไวนะ
ไหวปะ
ไว
เอ้ยเอาขายไปเรียบร้อยแล้วเอ้ย
เท่าไหร่ 250เหี้ยโคตรแพง
กูบอกแล้วยูนิคอร์นอะแพงยูนิคอร์น200อะ นี่อ้าวไม่ได้ขายไม่ได้
มาธรรมดาป่ะ
ของยูนิคอร์นเหรอ
ต้องเป็นม้าที่ตายเท่านั้น ม้าธรรมดา
ถ้าอย่างม้าก็ขายไม่ได้ม้าตายขายไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ม้าตายขายเอ้ยม้าตายก็ขายไม่ได้
หรือเปล่า
เราได้นำเงินนะคะที่เราได้จากยูนิคอร์นมาเนี่ยมาซื้อนะคะต่อทุนชีวิตเรานะโดยการซื้อแบบพวกลูกกระสุนนะคะ แล้วก็ซื้อปืนแบบว่าตั้งป้อมนะคะ เอาไว้ยิงนะตอนที่ตอนกลางคืนพระจันทร์สีเลือดอย่างเงี้ยมันจะมาเยอะมากเลย เราก็จะเตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะได้เอามาใส่หลังรถเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เราก็แบบเตรียมซื้อทั้งลูกโม่ทั้งทุกอย่างซื้อให้หมดนะคะกระสุนนะคะ24นัดซื้อมาให้หมดจนกว่าเงินจะหมดนะคะซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็สามารถแบ่งเพื่อนได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเราใช้แค่คนเดียวนะเราก็เอาไปแบ่งเพื่อนด้วยนี่เอามาให้นู่นนี่นั่นด้วยนะ และจากนี้นะคะก็จะมีภาคไปเสริมไปด้วยนะคะ มันจะได้ไม่ dead air นะคะทุกคนจะอธิบายไปเสร็จนะคะ เราก็จะให้ไปดูกันต่อเลย
มาเยอะไปอ่ะ
ปั๊บปุ๊บ แล้วกด E ยิงแค่นั้นเองเดินลองดิลองดิ
แล้วกด E เหรอ
เดินเข้าไปเดินชนหน้ามันดิ เดินชนมัน
เดินชน
เดี๋ยวชนหน้าเดี๋ยวชนหน้า
เอ้ยเดินชนปุ๊บ
เดินชนอย่างแล้วกด E
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แล้ว ขับผ่านได้เลยเพื่อพอเสร็จคาร์บอยจะมาแบบ
โอเคก็ยิงซอมบี้ปะเราพร้อมแล้ว
มันจะเป็นโมเมนต์มัน ก็จะมันก็อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยเห็นปะมันก็มาอย่างเงี้ยแล้วก็กดนั่งแล้วก็ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ
แล้วเดินเก็บ
อย่าเพิ่งยิงนะพี่กระสุนหมดนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไป
ได้ let's go
ไป พร้อม
เฮ้ยไปไปไปสู้สู้สู้
กระสุนพร้อม กระสุนพร้อมปืนพร้อมนี่ผ่านเมืองใหญ่คือซัดเลย
หาไปเมืองใหญ่ไปเมืองใหญ่แล้วกันนะมา
รอบนี้
หาเมืองใหญ่นะกูหาเมืองใหญ่นะ
โอ้โห
ซอมบี้เป็นล้าน ซอมบี้เป็นล้าน
ไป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 
ไปเป็นล่า
เอาดิยิงดิยิงดิ
ยิงไม่ติด ไปอีกไปอีก
พอแล้วพอแล้ว
อ้อแล้วพี่บุ๊ก อ้อยโดนดินอ้อ
เอา
อ๋อ
เป็นไรพี่เป็นไรพี่
ไม่รู้อยู่ดีเจอพี่ชนแล้วพี่ตัวเด้งอ่ะตัวเด้งขึ้นข้างบน
ใส่เอ็มเคไปแล้ว
นะหมูไปไหนหมู
เอาซอมบี้สองตัวไปแล้ว ไม่ได้ลากซอมบี้มากองไว้ข้างบนเหรอไป
ได้ละ
เปลี่ยนดี
เป็นที่โป่ง
อ๋อเป็นดี
งั้นปะเรา ปาเมืองดีกว่า เบนเดดเบนเดด เบนเดดให้ไม่สาวไม่สาวต้องเก็บเบนเดด
พักก่อนก็ได้
ต้องเคลียร์ซอมบี้หมดเมืองก่อน
ในชีวิตนี้ฉันสามารถเดินทางด้วยตัวเองได้มาเด้สัตว์
เก็บของเชื้อเพลิงเก็บเชื้อเพลิงด้วย
มาเด้
หมอข้าว
โอ้ย มาเด้สัตว์มาเด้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 อะไรนะ เก่งมากหรอนี่ที่บ้านกู
มันได้พวกกูคลองอะน้อง
กลายเป็นเอเดนเยเกอร์
คลองหมดแล้วเอ้ยมีดาบด้วยอุ้ยรีบขึ้นเลยนะครับ
ไปธรรมดาหมาป่าไม่ต้องกลัวหมาป่าไม่ต้องกลัว
แล้วป่ามันอ่อนไหวแล้ว
ยืนออกันไว้ยืนออกันไว้ถ้ายืนออไว้รับ
คนอยู่ไหนกันเราด้วย
ผมกำลังกลับรถไฟพี่ผมกำลังไปเติมของ
เรือไฟพี่ได้น้ำขวดน้ำเออเอาป้ามาป้าเดี๋ยวได้
ยืน ไม่มีที่บังกระสุนเลยวะ หมาป่ามา หมาป่าไปไหนวะ มาละ มีของขาย ไปหมาป่ามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้หมาป่าโอ้โอ้ไอ้เหี้ยตาย หมาป่าจริง
มีฝ่าชูบมีฝ่าชูบ อุ้ย
ของหาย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 หมดแล้ว
มันดับอยู่นั่นแหละถ้ายิงดับอยู่ตรงนั้นแหละ อุ้ยเต็มเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องไปแล้วไปแล้ว
อ้อ โอ้ย
ไปไปไปพี่เต้นอยู่นี่
หนีหนีขับรถหนีขับรถหนีขับรถหนี
พี่เต้นยังอยู่พี่เต้นยังอยู่พี่เต้นยังอยู่อยู่นี่
ตัวป่า ป่าเออมันอยู่บนรถไปเลยน้อง ไอ้หมาป่าเยอะเกินสู้ไม่ไหว
ขอไปเต็มแม่งตายเดี๋ยวป้อมปืนกูตก ตกตก
เร็ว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 
มาไม่ทันไม่ทัน
มาทันยังทันไหมเอา
ไม่ทัน
ยิงปะปืนยิงปะปืนยัง
ไม่ได้ไม่ได้พี่เซนตายในป้อมปืนไอ้เหี้ย
<laughs>
หลังจากที่พวกเราได้ผ่านมรสุมชีวิตมานะคะ หลังจากที่ไม่ได้พามาสักพักหนึ่งนะคะ ก็นะเราก็ได้เดินทางนะคะ ที่จะไปไอจุด checkpoint แล้วเนาะแต่ว่าเราก็ต้องไปรับเพื่อนก่อนนะคะ โดยการที่ว่าจะเอามาเนี่ยไปรับเพื่อนนะก็กระโดดหยิงๆนะตอนนี้คือเมื่อกี้มรสุมชีวิตมากทุกคนมันค่อนข้างแบบวุ่นวายว้าวุ่นมาก อาจจะมีเสียงแบบว่าดังหน่อยนะคะ sound หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าที่เราอัดเนี่ยคือแบบมันก็เนาะตามคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาพากย์ช่วยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ในความไม่สะดวกนะ ในความแบบไม่สบายหูอะไรอย่างงี้เราก็ได้แต่คืนนี้นะคะ เราก็เสร็จมาที่เรียบร้อยมาถึงตอนเช้าได้นี่คือแบบดีมากนะเราก็ล่าได้ทั้งซอมบี้ได้ทั้งนี่พวกหมาป่านะคะ เอามาแบบว่าทำเชื้อเพลิงได้แล้วหมาป่าก็ไปขายได้15 บาทอะไรเงี้ยก็ช่วยต่อชีวิตเราได้นะคะ แล้วนี้เราก็จะจัดเรียงของก่อนนะอะไรเงี้ยน้ำยานี้ดีมากนะทุกคนเนี่ยน้ำยาเนี่ยเอาไว้ปราบแวมไพร์นะคะ ซึ่งแวมไพร์เนี่ยจะแบบว่าคือแบบมันจะแพ้พวกน้ำมนต์น้ำเอ้ยไม่น้ำมนต์เนี่ยพวกน้ำอะไรเงี้ยก็นั่นแหละเอาไปปราบดีมากเลยนะ อันนี้ก็แบบจัดป้ายอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวไป checkpoint จุด checkpoint นะคะ ก็เหมือนแบบว่าจุดที่เราจะต้องขายของอะไรพวกนี้นะมันเป็นจุดที่เราต้องวนมาเจอตลอดอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็นะคะเราก็ได้นี่คือเราก็ได้หมาป่ามาหลายตัวเลยนะทุกคนหมาป่าแบบเยอะนะที่เราล่ามาแต่ว่าเราขนกลับไม่ได้นะ เราขนกลับไม่ได้เพราะว่าช่วงตอนกลางคืนอะพวกหมาป่าพวกแวมไพร์พวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเห็นป่ะทุกคนแบบมันเยอะจัดๆมันเยอะเกินไปนะ อันนี้เยอะเวอร์อะเราก็เลยแบบว่าตัดสินใจในการแบบเอามาบางตัวก็พอนะแล้วก็เริ่มเข้าจุด checkpoint แล้วก็ไปกันเลย
ตามไปแล้ว
อะไรเม็กซิโก
จอจอจอ
ทำไมเป็นธงอเมริกาวะ
ก็มันเป็นอเมริกามันเราอยู่อเมริกาไงพี่เราไปเม็กซิ
อ๋อ
มันสมัยแบบว่าคาวบอยอ่ะสมัยล่าอาณานิคมอยู่พี่
โอ้
มาป่ามาขาย เติมมาส่งกระสุนให้พร้อม ซอมบี้ใส่ไปเลยเชื้อเพลิง
ไม่ทันเหรอ
ไม่มีซอมบี้ตรงนี้ด้วยซอมบี้
มันเป็นกลางคืนเนี่ยพี่ซอมบี้เลยมา
อ๋อเออซอมบี้วิ่งไง
เชื้อเพลิงเต็มเลยเฮีย คือขายที่กันกระสุนปะวะ เฮ้ยขายเกาะเว้ยขายเกาะ โอ้ขายเกาะโคตรแพงอ่ะ เกาะ100เลยอ่ะ ขายเกาะแพงจังอ่ะ
อ่ะ
เอาโอ้โห ไอ้เหี้ย
ลื่นไหล
สองกระบอกเลยปะมางี้สองกระบอกเลยปะ
รอก่อนต้องรอยูนิคอร์นอะ เงินได้เงินดีจัดเงินอย่างงามอะยูนิคอร์นอะ
โอ้ มาแต่ตัวเดียวอะ
ฮะ
เป็นยังไง
นี่สายขอบบันเด็จนั้นนึง
อืม นอนซะเลย
เอาละ
นอนเลย
เดี๋ยวกูไปสเกลให้ก่อน
มีเชื้อเพลิงไหมเนี่ย ไม่มีมีปะมีปะ
Let's go มีซอมบี้เต็มกระเป๋าเลย
โอเค อะไรอ่ะ
พร้อมพร้อม เดี๋ยวข้างหน้ามีร้านค้าว่ะ โอ้ยชนม้ากู
อ่ะ
ตัวอะไรวะ
เจ็บตัวอะไรวะ
เฮ้ยนี่มันปราสาทที่อะไรปราสาทปลอมมันอะ
อุ้ยตัวอะไร พาย
พาย
มึงอยู่ตอนช้าได้ไงเนี่ยหมา
ไอ้มาป้ามาโอ้มาเต็มเลย ไอ้เราป้าติดเราป้าติด
ผมเองผมเองผมเอง
เฮ้ยเอาไฟไฟไอ้เหี้ยไฟจำไม่อะไรอ้อยเหี้ยจะตาย
ต้องการแพทย์สนามต้องการแพทย์สนาม ข้างหลังพี่เป็นไฟ
ไฟไฟ
แต่ต้องหาเติมเชื้อเพลิงอยู่ แป๊บนึง
ขับรถไปขับรถไฟเข้าต้องการไปหาน้ำมันจะได้ไม่ลด
ไอ้ ไฟ
อ๋ออ๋อ
เข้า safe zone นะ
อ๋อ
โอ้ยไม่ได้ไอ้ตายจ้ะ
ไอ้ต้นหลังมึง
เติ้ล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 เนี่ย
ชุบทีแพทย์สลามชุบผมที
เดินพี่ผมมีพี่ กระบะตายแล้ว โดนแกงแบง
เอ้ยต้นกูมี
อยู่
โดนลุมโสยอะ
โอ้
ไฟปอนไฟปอน
ไม่โดนเลยสักตัวไอ้เหี้ย
ออกไม่โดนเลยอ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ มันไม่ออกมา มึงต้องรอมันออกมา
เฮ้ยเอาเหี้ยมา
ผมพูดทำพี่อะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตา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 ยโอ้โห
เฮ้ย
ไอ้แบบตายไม่มันตาย
พูดทำไม
โอ๊ยเมษาไปไหนวะเมษาไปไหนอ่ะไม่เมษา
ตายแล้วไอ้เหี้ยอยู่ข้างในอ่ะ
ตายละ
เฮ้ยเหี้ยเมษาตายแล้วเหรอไม่ ตื่นขึ้นมา
พูดทำไมว่ามันจะไม่เดินไอ้เหี้ย
ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา เออ
กระสุนไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนไม่มีแล้วปืนหายหมด แต่กูต้องเปลี่ยนไปใช้ลูกซองบ้างแล้ววะ เนี่ยโหยของเนี่ยรวยรวยรวยเป็นว่ารวย เอาของมากองไว้ข้างหน้านะเดี๋ยวกูเอามาเก็บโอเคปะ
หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้งไป
อุ้ยอุ้ยโคตรดี
เมื่อเสียงเพลงดับแล้วเนี่ยหมดแล้ว
ไปเจอมีดว่ะเจอมีดอาคม มีดปรับแวมไพร์ เก็บกันมาเก็บมาเก็บ
โอ้โห
โอ้โหคางปืนเต็มเลย
โอ้ เฮีย ไอสัตว์นี่มึงเป็นแวมไพร์หรือว่ามึงเป็นเฮียอะไรวะกูถามหน่อยเหอะมึงเป็นนักล่าแวมไพร์ปะเนี่ยไอสัตว์มึงล่าพวกตัวเองวะเนี่ยสัตว์
เอา แวมไพร์มันก็ต้องรวยแล้วเว้ยจริงว่าถ้า
เออ
มึงรวย
ไป
เป็นแวมไพร์ไม่รวย
เกินอ่ะมึงเวอร์มากอีโดกอุ้ยดีมากเรามาแวะเอ้ย
เดี๋ยว
มันใกล้มืดแล้วมึง
เราเลย
ต้องถ่ายรูปแม่งนี่ไม่ได้ว่ะ
ใกล้มืดแล้ว เอามาเก็บดี
ไปกลับไป
มาพี่เอาไอ้เนี่ยเอาไอ้นี่ไปด้วยป้าปืนไปด้วยป้าปืนไปด้วย
ได้ลากให้ลากให้
ไป
กำลังเดินไปกำลังเดินไป
ไม่มีซอมบี้แล้วมั้ง
มีหมาป่าไง
ไม่มีก็
เดี๋ยวป่า
เชียเอ้ยช่วยด้วยทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งกู
มาแล้วขี่ม้ามาอยู่
เออกูเอาไอ้นี่วะเอาอะไรวะ มีกระสุนอยู่ข้างบนอ่ะมาช่วยกันเก็บนะ
กูไม่มีกระสุนแล้ว
มากระสุนไงมาเก็บ
กูตีไฟ
กระสุนที่ปราสาทกระสุนที่
กระสุนดิ
อุ้ย
ปราสาทกระสุนที่ปราสาท
เฮ้ยอ้าพี่กอดพี่กอดพี่จับกูพี่จับกูพี่จับกู
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่จับกูพี่จับกูพี่จับกูเฮ้ยเฮียไม่มีเฮียอะไรตรงนี้คืออะไร
ป่าซอมบี้ซอมบี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
หมดแล้ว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 จริงๆหมดแล้วจริงๆกระสุนหมดกระสุนหมดมีอยู่6
กูจะไม่หมดพ่อมึงอะ
นัดไอ้เหี้ยกูตายไปรอบนึงไง
ไอ้สัตว์อ๋อกระสุนมึงหมดเฮียกูคิดว่ามันหมดแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วเฮียเอาเลยเอาไปเลย เยอะมาก แวมไพร์นักใช่ไหมมึงอีควายโดนกูโดเลย แวมไพร์ไม่รู้จัก
เหี้ยมนุษย์ สร้างตัวที่เม็กซิโก
นี่โดเลยโดเลยนี่กูโดเลยโดต่อหน้าด้วยนี่ นี่โดหมดอะเอาหมดอะ อันนี้ไม่มีอะไรมั้ง หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
โหเราขายได้แบบว่าเป็นล้านอะ
อืมล่าเลยพี่
เป็นล้านอะ เอ้ยนี่ไง
มันจะดาบดาบเอาเฮือ
ดาบหนู ดาบหนูพี่
<laughs>
เอ้ยอะไรอะไรเออมันไปกระเด็นตรงนั้นได้ไงวะไอ้เหี้ยกูตายตรงนั้นเลยเหรอวะ
แจกันนี่ขายแล้วแจกัน
ขายได้พี่
แต่การขายได้เท่าไหร่ไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตังก็ยังดีไปโก
ก็
ก็ถ้าของยังไม่เต็มก็เก็บก็ได้ แต่ว่าวางคนละทิศอะคนละทิศคนละทางอะ
ซ้ายยิงขวา
นี่กูให้เลยแขก VIP ที่จะมา
ที่
เรานำของมาขายนะคะ เพื่อที่จะได้ไปต่อยอดต่อเนาะโดยเอาทองเนี่ยมาขายใหม่นะคะเพื่อเราก็จะนำทองเนี่ยที่ขายได้เอาไปซื้อพวกอาวุธนะคะ หลายๆอย่างนะซื้อให้หมดเลยขายซื้อขายซื้อนะคะ เพื่อที่จะได้เอามาหมุนแบบกระสุนในปืนเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวซื้ออะไรให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะไปบวกกับแดกคูล่านะคะ ไปกันเลย
อันนี้เรามุ่งหน้าไป ตามสถานที่ต่างๆที่หายารักษา
<laughs>
ให้กับไอเติ้ล
ลงเนื้อตั้งตัว
สมองหมาปัญญาควายของเรากันนะครับ
หมา
สมองเราเนี่ย
เพื่อให้มันหายสมองหมาอย่างนี้เราเลยต้องหายารักษาโรคเอ้ยเอาดิเอาดิมึงเอากูเหรอ
ไอ้นี่ไง ไอ้ซอมบี้คาวบอยซอมบี้คาวบอยซอมบี้คาวบอย
อันนั้นกูโชว์เลยกูโชว์เลย
เอาดิ
ลงมาลงมาลงมา
มาให้หมดเก็บมาเก็บมามาเก็บมาเก็บมาเก็บมามาเก็บมามา
ไปไปโก
เอาไป 35 บาท
เอา มาเองว่ะ อยู่ก็มาหากูเองอะนะ
โหแม่งเกือบตายเว้ยคนที่เกือบตาย คาวบอย35 บาทเลยนะพี่ เอาไปหน้ารถไฟเลย
เอ้ยกูมีอะไรวะปืนอะไรวะ มันคือปืนอะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะมันคือกระสุนนี้อะว่าแหละ
อะไร
ปืนไรเฟิล
ใช่ไง ก็นั่นแหละ
shotgun
แล้วกันเอามา
ไปเดินทางกัน
กดเอาออกไงวะ กดทิ้งไงวะ
ไม่น่าได้ปะ
กดทิ้งไม่ได้ drop ไงอะ
มันต้องดอกปล่อยไป
drop ไงวะ drop ไม่เป็นอะเอ้ากูไม่ค่อยได้ยินเสียงมึงเหมือนแบบเหมือนอยู่ในห้องน้ำอะไอ้เหี้ย ฟังไม่ออก
เอาโลกอีกแล้วโลกเหรอวะมันบักอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์สีเลือด
ช่างมาพี่ช่างมันก่อนค่อยซื้อใหม่ก็ได้ไปก่อนเลยพี่
ไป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 
เรามีไรเฟิลเรากลัวอะไรพี่
เรามีเกตเตอริ่งสามกระบอกผมเป็นแนวหน้าให้
เออ เราจะกลัวอะไรกลัวอะไรไม่กลัวอะไรแล้วจังหวะเนี้ยนี่คือจังหวะเฟื่องฟูของเราในยุคเศรษฐกิจที่ไม่ดีอย่างนี้
เราไม่งมาเฟียว่ะ
เรามาเฟียจัดไงเราไปฆ่าแล้วแวมไพร์ไง แม่งอยู่มาร้อยพันปีอะแม่งไม่ตายนะอยู่มาพันปีอะ
โดนพวกกู
เดี๋ยวจะพวกกูที <laughs> ตายยกเขาบ้านเลยเหี้ย
ยาวไปเลย
<laughs> กูก็ไปปล้นเงินมันไงไอ้เหี้ยแล้วกูก็รวยต่อจากมันไงเป็นไงเห็นไหมแบบเป็น
ปาก
เอาจอดรถเติมทานจอดรถเติมทาน
หมู่บ้านอะไรเงี้ยเอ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 ้ย
โนมันพาข้างหลังมันพาอยู่ข้างหลัง
อุ้ย
เติมทานหน่อยทานจะหมด
เลยหมู่บ้านมันก่อนก็ได้เลยหมู่บ้านมันก่อน
นี่มึงเป็นอะไรวะฮะ
เฮ้ยมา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 เออเออมา
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลย โนนตายเหรอ
เฮ้ยพายขึ้นมาพายขึ้นมาพายขึ้นมา
เอาเดี๋ยว ใครตาย
ไม่ตายตายไม่ตายตายไม่ตายตาย
เดี๋ ยวไม่ตัดตายได้ไงก่อนเอ้ย เอ้ยหยุดรถหยุดรถดิหยุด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 
ไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดแล้ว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 
กูถือปืนไม่ได้กู
เฮ้ยแต่อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยอ๋อ
ถือปืนไม่ได้กูถือปืนไม่ได้ ผมต้องตายพี่ผมตาย วัดแทงเอง
โอ้ยมันไปขึ้นม รถไฟ
กูตายแล้วกูตายแล้วกูรับแทนแล้วรับแทนแล้วอย่าตายอย่าตายทุกคนอย่าตาย กูได้ปิดคลิปได้กูต้องยอมตาย มีฟ้าผ่าด้วยเหรอ
ด้วยต่อยไอ้เหี้ยโอ้
เพื่อนจะตายเพื่อนหนีไปโอ้จบแล้วอวตาร
ไม่ไหวแล้วมันมาเยอะเกินมัน spawn เยอะเกินเว้ย เมื่อกี้ที่กูปามันเป็นไอ้นั่นไงน้ำอมฤตนั่นอะที่แบบว่าเอาไว้
อ๋อ
ไอ้นั่นอะเออแต่ว่าคือมันเยอะเกินอะมัน spawn เยอะเกินอะ
ถ้าอยากมี EP หน้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ